สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ อยู่กับเช้าวันที่ 4 ของการ มาลอนดอน นะฮะและก็วันนี้เป็นวันแรกที่ ทีมไทยหนึ่งเดียวของเราหรือ AG Armory Gaming นะฮะ <coughs> จะไปแข่งกัน โอเค ก็ เปิดตัวสวยครับ เปิดตัวของวันที่ 4 สวยครับฮอนโบย่า เพิ่งรู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หาย
หวานเจี๊ยบ
เป็นการเปิดตัวที่สวยเลยทีเดียว เอาฤกษ์เอาชัย นะฮะแต่ถ้ากระเป๋าตังค์หายแล้ว ได้แชมป์เข้ารอบวันนี้เลยก็โอเคปะ
โอเค
วันนี้พรุ่งนี้เลยก็จบฮะ นะฮะ
วันนี้จบเลยอันดับ3
เป็นไง นอนพักเต็มอิ่มไหมแมน
สุดๆ
สุดๆนอนตั้งแต่กี่โมง
เที่ยงครึ่ง
พี่
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนพี่นอนตี 5วันที่เนี้ย นอนไป3 ชั่วโมง
ใช่ทำอะไรอยู่พี่
<laughs> ก็นั่งดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยทำคลิป
อ๋อ
ใส่โฆษณานู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย ก่อนจะตื่น
แต่ผมก็กว่าจะหลับนะ กว่าจะหลับว่าประมาณตี 1:30
ก็โอเคแล้ววันนี้ ชิล วันนี้พกความมั่นใจมาเยอะไหมครับดักแมน
ก็ชีวิตนี้ผมไม่เคยต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้มาก่อนอ่ะ ก็มั่นใจอยู่อ่ะ
กูทำมาก่อน <laughs> ทำเยอะต้องทำเยอะทำการบ้านเยอะ
ใช่ จริงพี่
นั่นแหละ โอเค คิดว่าวันนี้ AF จะเอาอยู่ไหม
ไม่น่าพี่พูดจุดเขาโคตรดีเลยเขาแค่มันงัดเล่น
มาลองเชิงเขาหน่อย
หมายถึงอีเลนเกลอ่ะ
หัวแตกไปดิ
โดนไป3 รอบ
ถ้าอีเลนเกลอ่ะน่าจะงัด
ไม่งั้นหรอกพื้นที่เขายังฟาร์มได้ เขาไม่จำเป็นต้องมาเสี่ยง
แต่เมื่อวานโดนไป3 รอบมันก็น่าจะคิดเยอะแล้วนะ
คิดเยอะแล้วเจ็ดเก้เอ้ยแม่ง
คือมันต้องบอกว่ามันเป็นทีมเต็งนะเว้ย หนึ่งในทีมเต็งถูกปะ
ใช่พี่ ใช่
มันก็ต้องคิดแล้วแค่แบบสมมติอะเมื่อวานเราแค่ซ้อมวันนี้ถ้าพลาดตาหนึ่งไม่คุ้มเลยนะ
ไม่คุ้ม แล้วพื้นที่ของมัน
เหมือนสมัยพี่แข่งแรกๆอะพวกแบบทีมใหญ่ก็จะแบบไม่มาแลกเพราะมัน ได้ไม่คุ้มเสีย
และไอ้จุดที่เราไปเอาของมันอ่ะก็ใช่ว่ามันจะดีแบบดีจัดอ่ะ
อ๋อ
จุดที่ไม่มีรถด้วยซ้ำอ่ะ แต่แค่เป็นจุดขึ้นเขาแค่นั้นเอง มันทิ้งอยู่แล้วอ่ะพี่ว่านะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้น
ก็ อย่างที่น้องพีพูดนะครับผมว่า ทีมใหญ่ๆอ่ะ ไม่น่าจะมาเสี่ยงกับเรา
แต่ถ้ามันฆ่าเราได้แบบ3ตาติดอ่ะมันจะเสี่ยงแต่นี่คือเราฆ่ามันไง
มันจะอารมณ์น่าจะหวานหวานเจี๊ยบ
แน่นอนพี่ M16 แม่งเอา M4 ยิงต่อให้
เฮ้ย ปากดีซะด้วย นะฮะ เราไปหาน้องโบ กับน้องนิว ผู้ที่กระเป๋าตังค์หายเหรอโบ
ไม่พี่
เนี่ยฮะ คนที่เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกระเป๋าตังค์หายอะ
เสียดายฮะเสียดายตังค์
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เต็งเลยพี่รออะไรอ่ะ
โอเคครับเราอยู่กันในเขาเรียกว่าอะไรวะในฮอลล์แข่งแล้วกัน นะเป็นสถานที่ที่ 24 ทีมมาแข่งขันกันนะครับก็น่าจะแบ่งเป็นกรุ๊ปละ8ทีมแบ่งเป็นทั้งหมด3กรุ๊ป แข่งวันละกี่แมตช์วะแมน6แข่งวันละ6แมตช์ นี่ครับ เวทีต้องบอกเลยว่า ใหญ่ยาวเลยทีเดียว เป็นโลโก้ทีมของทุกทีม ครบ <laughs> เนี่ย ครบ ครับ นี่ก็จะเป็นเวทีต้องบอกว่าที่นั่งเยอะมากนะผม คือผมไม่รู้ว่าคนอังกฤษเนี่ยเขา ไอ้นี่สักแค่ไหนแต่ผมว่าที่นั่งไม่น่าจะเต็มหรอก โอ้โหนี่ครับประมาณนี้ นะ โอ เค เนี่ยครับ ก็จะเป็นที่นั่งแบบ เนี่ยฮะที่นั่งเยอะเหมือนกันนะครับเป็น stand ขึ้นไป2ฝั่งนะครับ ก็ production ที่นี่เดี๋ยว ดูจากการจัดเรียงเวทีเนี่ยสวยงามระดับ Faceit นะครับผมยุโรป ลอนดอนนะฮะ โอเคเดี๋ยวถ้าเริ่มแข่งแล้วหรือยังไงผมก็จะ ถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืม ติดตามเชียร์ทีม AG ด้วยนะครับโอเค
ครับผม ตอนนี้กำลังจะเริ่ม scrim แล้วนะครับผม ทีม AG ของเรามีนะบอย MinORu นะครับผม ขึ้นไปช่วยโค้ชครับผมตอน scrim ได้
คนคุมเมื่อกี้เกิดที่ไทย
คนเมื่อกี้กับที่ไทย
เมื่อกี้ก็นินทาเขาเต็มที่เลย
ฟังรู้เรื่อง
แต่เขาจำไม่ค่อยได้ละ
อ๋อ
เกิดเขาเอาพัดอะไรเขาเรียกอะไรนะ เหมือนบัตรประชาชนอะ เกิดที่ไทยเลย
ทีมงานฝั่งเราเป็นคนไทยนะครับผม
ตอนนี้กำลังจะเริ่ม scrim เกมแรกละ
อ๋อกำลังจะเริ่ม scrim เกมแรก พี่บอย MinORu นะครับ ตอนนี้ได้ขึ้นไปเป็นโค้ช AG ใน scrim นะครับผม ทางทีมงานเขาให้โค้ชขึ้นไปได้หนึ่งคนนะครับ เลยส่งพี่บอยขึ้นไปครับผม มาแล้วครับผมโค้ช AG นะครับผม scrim เป็นไงบ้างครับพี่บอย
เมื่อกี้มันเขาเล่น war mode อยู่รอเล่น scrim
อ๋อ ยังไม่ได้ scrim
ใช่ต้องไปขึ้นไปดูตำแหน่ง กับลายวิ่งรถ ไปช่วยน้อง เพราะว่าถ้า
อันนี้คือได้ขึ้นเป็นโค้ชยาวเลยครับได้ยันแข่งเลยป่ะครับ
ก็เฉพาะตอน scrim อย่างเดียว
อ๋อ scrim อย่างเดียว
ตอนแข่งขึ้นไปดูไม่ได้ ก็เดี๋ยวเรา ดูตอนน้องแข่งแล้วก็ค่อยคุยกันหลังเกม
อ๋อ
ข้างๆเรานี่เกาหลีใช่ไหม น่าจะใช่นะ หน้าตา
ใช่ครับผม อยู่ไม่เห็นเสื้อทีมไหมเขานั่งอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวไงอัปเดตเรื่อยๆครับผม
เมื่อกี้ตอนเรา scrim เขา scrim war mode เราแม่งที่หนึ่งเฉยเลย
ซีมหมดแล้วที่หนึ่ง
ยิงโคตรโหด
เมื่อกี้ทีมงานนี่ไงครับทีมงานที่ อยู่ข้างหลังเราที่คอยดูแลเรา
อ๋อเขาบอกว่าเขาอ่ะ คือบัตรประชาชนเขาอ่ะสำเนาเกิดที่ไทยเลย แต่ว่าเขา นานละเขาจำภาษาไทยไม่ได้ละนอกจากแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เกือบจะนินทาเขาอยู่แล้ว
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะเขาก็หลักๆเขาพูดภาษาอังกฤษแหละ
คือพี่บอยสื่อสารได้เรียบร้อยสบายมาก
ก็เข้มที่นี่ก็เข้มตามระดับโลก ไปถึงก็ยึดโทรศัพท์เรียบร้อยถ่ายอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
จำมาอย่างเดียว โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็ เป็นการ scrim รอบแรกเลยนะฮะเขาไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแต่เขาอนุญาตให้เอาวิดีโอขึ้นมาได้นะครับ ผมก็อัดให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เก็บแผนให้เรารู้ให้เราศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะฮะว่าใครผิดพลาดยังไงโอเคหลังจากนี้ผมจะพูดน้อยมากนะครับ
มีชัวร์ปะ
ตอนนี้ในงานก็เริ่มเปิดตัว
ไม่ปั๊มก็แถว mark
เปิดรายการกันแล้วนะฮะโอเค
ผมว่าปั๊มรับเยอะแถมแบบเราแม่งเสียเปรียบ
กำลังเข้มข้นเลยฮะ
ปล่อยไหม
ได้ยามา
ปล่อยไหม
ผมแอบมาเป็นโค้ชให้ด้วยนะฮะ
ตรงนี้ก็ยังดีกว่าถ้าตรง mark สาม mark สามไม่มีคน เอา mark สามดีกว่า
ก็จริงๆน้องๆให้ผมเป็นโค้ชให้เหรอครับ
ไปดิไปดิ
ผมเลยได้ขึ้นมายืนตรงนี้
ทิ้งรถไปให้แมนอ่ะ
แมนไม่อยู่เลยว่าจะให้
หลักๆผมได้อยู่2จอนี้นะครับเพราะว่าน้องพี จะเป็นคนสั่งหลักนะครับแล้วก็มีโบคอยเสริม จากที่ผมสังเกตการณ์นะ
ไม่โดน
เอาละมึงช็อตนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันตี้เดียวกันไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยครบปาร์ตี้เลย
กูเดี๋ยวไม่ได้ตายตัดตายวงไอ้ยี่
ไอสัตว์เอ้ยอย่างเยอะ สรุปอะ สรุปแปลว่า ไอ้บ้านกับห้องน้ำข้างบนอะคือตี้เดียวกัน ถูกปะ
สามตัว
โอเคครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมกิน มันเหมือนซุปเห็ดนะครับแต่ว่ามีไก่ แล้วก็ข้าวโพดมาเอามากินแทนข้าวนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมูส ผลไม้เหมือนขนมปังผลไม้เป็นมูสนะครับแล้วก็โค้กซีโร่ นะฮะก็ชิมไปแล้ว ถือว่าก็กินได้กินได้ เดี๋ยวผมจะลองชิมมันของไอ้กีนไอ้กีนบอกอร่อย หู
เดี๋ยว
อ๋อ
ไวไป
เออ โอเคนะ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันเซอร์ไพรส์กว่าที่เราคิด เออ โอเค เดี๋ยวพวกเราขอตัวกินก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ รายการเริ่มแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ คิดว่าพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะ วันที่ 20 ก็คือเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ นะครับ น่าจะ 2 วันนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เกมแรกกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ นี่ ทุกคนก็จะนั่งอยู่ข้างล่างนะฮะ คนแข่งก็อยู่ข้างบน จะไม่มีใครที่ไปยืนอยู่ด้านหลังได้ นะฮะ นอกจากทีมที่ต้องการ translator ซึ่งทุกทีมพูดได้หมดนะฮะ AG ก็มีไอโบพูดได้นะครับฮอนโบย่า นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูเกมก่อนละกันนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกคนเชียร์ AG ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงหลังจากที่ AG แข่งแหละนะครับ แต่ ก็อยากให้ฝากเชียร์ทุกๆวันที่ AG แข่งนะฮะ วันนี้หวังว่าผลงานจะ ดีและเข้าเป้านะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน หลังจากเกมเริ่มได้จนถึงวงที่ 3 นะครับ เขาไม่ยอมเปิดจอให้พวกเราดูนะฮะ จนตอนนี้เปิดแล้วนี่ครับ นี่ production นะฮะของ Faceit เปิดให้ดูแล้วครับ กว่าจะได้เห็นเมื่อกี้ผมก็ไปดูถ่ายทอดสดมาในมือถือนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอตัวไปเชียร์ AG ก่อนนะครับ แบบติดขอบสนามนะฮะ จากด้านล่างเมื่อกี้เดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งฮะ ไม่หน่อยหรอก สักระยะหนึ่งเลย นี่ฮะ วิวโคตรดีตรงนี้ ถ้าใครมาดูนะ ผมแนะนำให้ไปนั่งตรงกลาง นะครับ แล้วก็นั่งระยะนี้ สวยจัดๆ มองเห็นทุกอย่างแบบปรุโปร่งนะฮะ โอ้หอบ โอเค ไปดูกันต่อ ตอนนี้ก็กำลังสัมภาษณ์ไอบิซ่าของทีม Liquid อยู่นะฮะ เมื่อตะกี้คว้าแชมป์ไปนะฮะ คือเมื่อกี้ต้องบอกเลยนะว่าผมดูตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมครับ AG เราเนี่ยจบอันดับที่ 11 ได้ 4 kill เอ้ย 5 kill ก็ได้ทั้งหมด 5 แต้มนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับการจบอันดับที่ 11 นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้วงสุดท้ายวงหลังๆเนี่ยทำให้เห็นเลยว่า Liquid เนี่ย ก็ยังเป็น Liquid อยู่นะครับ ส่วน แอฟริกาเนี่ยครับตั้งแต่ต้นเกมที่เสียไป 1 คนโดยดักแมนไอ้โดย DMG ฆ่าไปเขาก็อยู่ยันวงสุดท้ายเลยนะ ก็ประคองมาได้จนถึงที่ 3 และแถมขโมยsteal kill ไปด้วย 2 ตัวนะครับ ต้องบอกว่าแสบ แสบใช้เล่นแต่ว่า ทีมที่เราเห็นอยู่อ่ะก็ตามคาดนะ ที่เราเต็งๆไว้ที่ผมเต็งๆไว้ว่าแบบเออน่าจะมีทีมประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนทีมที่เซอร์ไพรส์ก็จะเป็นทีมจีนนะฮะแล้วก็คะแนนตอนนี้นะฮะนี่ Liquid อยู่อันดับ 1 มี 22 คะแนนนะฮะเนี่ยครับไล่ลงมาทีมจีน 12เนี่ยครับไล่ลงมาครับดูเอาเลยนะฮะดูเอาเลยนะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเกมแรกสรุปนะครับแล้วก็พวก detail เกมอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ถ่ายแล้วกันเพราะไงผมก็รู้คุณผู้ชมทุกคนก็ดูกันอยู่แล้วนะครับก็มาสรุปคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังแต่ละตาแล้วกันว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมที่ 2 ครับ Yo what's up เมื่อกี้นะฮะ AG ได้ที่ 15 นะครับ เซ็งครับผมก็เลยเดินออกมา <laughs> ซื้อ Subway กินเดี๋ยวเข้าไปดูเกมที่ 3 ต่อนะฮะตอนนี้เราก็ กำลังเข้าไปเดี๋ยวแม่งตรวจอีกยามเยิม เฮ้ยเขาให้เอาของกินเข้าไปป่าวะพี่
ห้องกินน่าจะกินได้นะ
โอเค ก็หวังว่า AG จะ เล่นดีขึ้นต่อไปในทุกๆนัด นะฮะเกมแรกๆเหมือนเราแบบเหมือนผมใหม่ๆอ่ะที่ผมไปแข่งอ่ะ เหมือนแบบ คือเรารู้มาอยู่แล้วว่าเขาแบบจะน่าจะเล่นแนวนี้แนวนี้แต่สุดท้ายพอเวลาแข่งมันต้องเข้าไปเรียนรู้ในสนามอีกอะครับ อย่างผมเนี่ยผมแข่งมานานเนี่ยผมไปแข่งทีไรมันก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ตลอดเลย มันเหมือนแบบเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราแบบ ยังตามเขาเสมอ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ก็อย่างว่าฮะการแข่งขันมันต่างกัน นะครับโอเคไงก็ เอาใจช่วย AG Armory Gaming สู้ๆ Fighting ตอนนี้ก็ เรานั่งดูกันข้างนอก <laughs> เมื่อกี้ก็ผมก็ได้คอนเทนต์ฟรีมากินถ่ายให้นะฮะ ก็อย่างที่กีรายงานไปเมื่อกี้เรานั่งดูข้างนอกนะ <laughs> ทีมที่เกมที่ 3 AG จบที่ 11 กับ 1 คิวก็ได้แค่ 1 แต้มตอนนี้อันดับอยู่ที่ 13 นะครับต้องบอกเลยค่อนข้างวิกฤตนะฮะแต่ยังมีอีก 3 เกมของวันนี้ นะครับมีอีก 3 เกมก็เป็น Erangel หมดซึ่งเป็น map ที่ทุกคนถนัด มันเป็น map ที่ทุกคนถนัดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคะแนน นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวอีก3 map เป็น Erangel หมด ตอนนี้ทุกทีมผมว่าทุกทีมที่แข่งเนี่ยถนัด map นี้สุดแล้วส่วน Miramar ก็แล้วแต่ ฟอร์มแล้วแต่การซ้อมนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดู3เกมสุดท้ายกันนะฮะก็อย่าลืมเอาใจช่วยทีม AG ด้วยนะครับผม แข่งวันแรกจบไปแล้วนะฮะ ผลงานของทีม AG ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังมีลุ้นอยู่ นะครับก็คือมีพรุ่งนี้อีก1วัน จบอันดับที่ 13 มี 18 คะแนน ใช่ไหม
ใช่
จบอันดับที่ 13 มี 18 คะแนน
18 ใช่
14 ไม่ใช่เหรอ
ไอเป็ดพี่18ไอเป็ดมึงลองคิดเล่นๆนะเว้ย
ไม่ อันดับอะ
อันดับ14
ถ้าเราได้18 kill อะแต่เราจบที่6ทุกตาเราจะมี30แต้มนะเว้ยกับ18อะ
18 คะแนน
ฮะ
ถ้าเราจบที่6ทุกตา
อ่า
แล้วเราได้แค่18 kill อะเราจะมี30แต้ม เราจะได้แต้มอันดับมา12อ่ะซึ่งเยอะด้วย
คือเราจบ 18 คิวที่ 6
เออที่6ทุกตา
ได้ยิงแต่ไม่ได้อันดับง่าย
ได้ยิงแต่ว่าได้อันดับคือเอาง่ายคือมึงได้ยิงแบบ
ๆครับ
พี่บอยดูใช่ไหมพวกมันทิ่มกันมา
อันดับ 6อันดับ6 ทุกตา
แบบถึงมันวงมันยังอยู่ได้แต่คือ position ข้างหน้า
แล้วก็ 18 คิว
แล้วได้ยิง6 เองได้แค่ 18 คิวอะ
มันอะ มันเป็นกลางวงใช่ไหม
อ่า
แต่คะแนนรวมเราจะได้ 30เลย
แล้วมันทิ่มกันไหมทิ่มเอา position กันไหม
ไม่คนถ้าสมมุติว่าเป็น
แต่ได้แค่ที่6 ได้ปะ
วงแรกอ่ะ
ไม่คือพวกผมคิดว่า
หมายถึงว่ามึงได้อย่างต่ำติด top 6ทุกตา
จะเล่นแบบกักที่ไง แต่คือ
อ๋อไม่ทิมไม่ทิม
กลัวแม่งทิ่มไง
เอาง่ายๆถ้าวงแรกๆอ่ะมันทิมเว้ย
ถ้ามึงติด top 6ทุกตา
มันทิมวงหนึ่งวงสองวงสามอ่ะแม่งทิมแต่พอหลังจากวงสามไม่ทิมแล้ว หลังจากวงสามมันไม่ทิมแล้ว
มันต้องทิ่มวงท้ายๆใช่เหรอ
มันไม่ทิมแล้ววงท้ายๆมันไม่ทิมกันแล้วเว้ย
มาที่กับวงแรกอะ
เพราะอะไรวะ
ก็เหมือนทัวร์ใหญ่ๆอ่ะส่วนมากมันไม่กล้าทิ่มกัน
เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าวงแรกๆอ่ะยังไงพวกมึงก็เล่นแยก ถูกปะ
มันทิมใช่ไหมวงแรก
เออแต่พอวงมึงไปดูตอนที่ไอ้นั่นแชมป์ดิ ทีมอะไรนะ ทีม SKT อ่ะที่ AHQ มันอยู่ตรงกลาง
ATK ATK
แมปอ่ะ มันมีบ้านหนึ่งอยู่ข้างบนอ่ะไม่มีคนอยู่ แบบโล่งๆเลย
ไอเนี่ยพี่ไอที่เอมันได้แชมป์อ่ะ
AFF ได้แชมป์
ที่เขาสตรอเบอร์อ่ะมันเล่นแบบคุม position อ่ะมันกระจายแบบครึ่งวงเลย
ใช่มาเล่นแยก 4คน
อ๋อที่ตอนท้ายแม่งโดนตัดไปหนึ่งอ่ะ
เล่นแยก 4 ใช่มันอารมณ์เหมือนแบบใช้จิตวิทยาแหละพอเราเห็นปุ๊บก็คิดว่ามีทั้งทีมทั้งตี้ นั่นแหละประมาณนั้น
ก็เหมือนเราตอนเราอะ
แล้วมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เวลาเราจะทิ่มเราก็ทิ่มตั้งแต่วงแรกเลย
ลองเล่นได้พี่ว่าเล่นได้นะ
ทิ่มคนอื่น เพราะเรามั่นใจว่ามันมีตัวเดียวพวกที่นี่เหมือนกัน
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยวันนี้ คาวนายกับไอเลนวูฟ แม่งทิมกันตั้งแต่วงแรกเลย
ตัดกันรัวๆเลยเหมือนเนี่ย
เออ ทิม
รอจนเคลียร์หมด
พอได้หนึ่งคิวปุ๊บ คือมันเอานานเกินไปเว้ยคือมันมาทิ่มปึ้งปึ้งปึ้งชนเสร็จปุ๊บแล้วกว่ามันจะฆ่าตัวที่อยู่ข้างในอ่ะใช้เวลาจนเพื่อนเขาไอ้พวกคาวนายอ่ะ มาเติมพอมาเติมเสร็จปุ๊บฆ่าคาวนายข้างในได้ทีนี้คาวนายล้อม
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ก็โดนฆ่าหมด จากที่พี่ดูอ่ะทีมวงแรกหมด พอวงหลังๆอ่ะมันจะสไตล์นี้เว้ย ต้องแบบว่า ไม่มีที่เล่นแล้วจริงๆอ่ะ ถึงจะทิม
แนวเรานั่นแหละ ไม่มีที่เล่นถึงจะทิ่ม
เออ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีจังหวะแบบ ไปกาที่เลยใช่ไหม
ไม่ได้ปะทะเลย
ไม่รู้อ่ะพี่ว่าวันนี้พวก ไม่ได้เล่นอ่ะพวกมึงไม่ได้เล่นเว้ย
ใช่ วันนี้เอางี้นะถ้าให้กูพูดเลยวันนี้เราแทบไม่ได้ปะทะเหี้ยอะไรเลยแบบที่มันเป็นแบบจริงๆจังๆอ่ะมึงเข้าใจปะ
กูเห็นเวลาพวกมึงตายคือโดนยิงฟรี
เพราะ
เข้าวงช้าเราไม่มีที่เล่น
เราเข้าวงช้าใช่ไหม
ใช่ใช่วงช้าไม่เว้ยบางจังหวะเข้าวงไวแต่มึงก็แบบ
ไม่มีที่เล่นไม่มีที่เล่น
ไวไม่สุดอ่ะคือไวแต่แบบก็อยู่แต่ตรงนั้นอ่ะ เออ
คือประเด็นเราต้องตัดการปะทะต้นคือต้นตอนที่เราลงเนี่ย
ใช่ต้องตัดการปะทะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ผมน่าจะไปกินข้าว อาจจะไปดูบอลด้วย นะฮะวันนี้แมนยูกับบาร์เซโลนา คิดว่าใครครับวันนี้
ปาเต้อยู่แล้ว
เฮ้ย
โอ้โหทีมกระโปรง
อ๋อไม่มีเด็กแมนยูเลยนี่หว่า ในนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยเด็กแมนยูด้วยนะฮะ โอเค
หยอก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 
เดี๋ยวเจอกันครับผม
หยอกเดี๋ยวกูโดนกระทืบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้างหน้าโรงแรมนะฮะ บาซ่าเพิ่งยิงนำ 1-0 นะฮะดูผ่านจากมือถือนะฮะ วันนี้ก็มากินแฮมเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เป็นขนมปัง เบคอนไก่นะครับแล้วก็ fish and chips นะครับที่ขึ้นชื่อของลอนดอนนะฮะ พอชิมแล้วอร่อยดี เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะคนเยอะชิบหายเลย แฮ่โอเคเรามาปิดคลิปกัน แบบนี้บ้างนะฮะสไตล์ขี้เกียจ นะครับผมก็วันนี้ <coughs> ไปประจนภัยโลกกว้างน้อยมากนะครับก็คือวันนี้อยู่แต่เขาเรียกว่าอะไรวะใน Excel London เอาง่ายๆที่เขาแข่งกันนะครับก็อยู่ทั้งวันเลยนะครับ แล้วแม่งคือประเด็นคือแม่งไม่ให้เราดู เขาเรียกว่าอะไรมอนิเตอร์มันไม่เอาขึ้น ต้องไปนั่งดูไปนั่งที่สนามแต่นั่งดูในมือถืออะโน้ตบุ๊กเงี้ยถ่ายย้อนหลังอะไรเงี้ย ถ่ายทอดสด ครับก็ผลงาน AG ยังไม่ค่อยเข้าฟอร์มเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าพรุ่งนี้ น้องๆจะโอ้ยเฮียมีกบด้วยในห้อง หวังว่าน้องๆจะเล่นดีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ติดขอบสนามเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนแน่นอนยังไงก็ฝากเชียร์ AG ด้วยนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมเจอกันบ๊ายบายวู้ฮู้